นี่ครับที่เป็นขาวๆนะครับ ผมทำตอนที่ผมเพาะปลานะครับวันที่เพาะปลาเลยนะครับก็เริ่มทำเดี๋ยว จะ พยายามนะครับให้ดูนะครับ นี่ครับ ที่เป็นฝ้าๆนะครับเป็นเป็นพารามิเซียมนะมันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย นะครับนี่ครับขาวๆใช่หมดเลยนะครับ เนี่ยพ่อปลานะครับนี่นี่พ่อปลา ก็ เราจะบีบให้นะครับเพื่อนๆบีบให้ไปเลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมช่องตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาอนุบาล ลูกปลากัดนะครับด้วย พารามิเซียมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีไรแดงนะครับก็สามารถ ทำพารามิเซียมนะครับอนุบาลปลากัดนะครับแรกเกิดนะครับ ก็ได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็น พารามิเซียมตัวเล็กกว่าไรแดงครับก็จะกินได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับขั้นตอนและวิธีทำเจ้าพารามิเซียมนี้นะครับก็มีหลากหลายสูตรนะครับที่ให้ค้นหานะครับโดยของผมก็จะใช้แบบ เหมือนหลายๆคนทำนะครับก็คือใช้เป็นน้ำเลี้ยงปลานะครับแล้วก็ เป็นนมจืดนะครับนมจืดแล้วก็ใบผักบุ้งนะครับแล้วก็ อี เอ็ม นะครับก็ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนผสมของเขานะครับก็ทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งไว้สักห้าวันนะครับเรา เราทำวันนี้นะครับอีกสักวันสองวันแล้วก็เพาะปลาเลยนะครับแล้วก็จะ หรือว่าทำวันนี้เพาะปลาวันวันนี้เลยนะครับเดี๋ยว พอปลาออกจากบ่อนะครับเจ็ดวันนะครับ มันก็จะบูมพอดีนะครับสำหรับเจ้าพารามิเซียมนะครับถามว่า สามสี่ วันได้ไหมมันได้นะครับแต่มันยังไม่บูมเยอะนะครับสำหรับพารามิเซียมนะครับรอสักเจ็ดวันนะครับ ก็สำหรับใบผักบุ้งก็อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเน่านะครับเดี๋ยวเราไปดู พารามิเซียมก่อนนะครับอันดับแรกไปเลยครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นกระปุกนะครับ ประมาณสองลิตรนะครับที่ผมทำนะครับสองลิตร ใส่ใบผักบุ้งประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบนะครับ เราจะใช้นี่นะครับ ไอ้เจ้าเข็มฉีดยาเอ้ยเจ้าสลิงนี่นะครับ ดูดเอาพารามิเซียมนะครับ ผมก็ไม่รู้วิธีที่จะเอาไป อนุบาลลูกปลานะครับผมก็คิดได้แค่นี้นะผมจะมาดูดเอาตัวมันครับถ้าเป็นตักเอาช้อนตักนี่ไม่ได้เลยนะครับยิ่งไม่ได้เลยนะครับมันจะแตก กระจายออกจากกันนะครับยิ่งจะยากขึ้นไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูมันยังไม่บูมเท่าไหร่นะเพื่อนๆนี่ครับที่เป็น เงาเงาฝุ่นๆนี่นะครับ สำหรับพารามิพารามิเซี่ยมบ่อนี่ครับผมทำ นี่ครับที่เป็นขาวๆนะครับ ผมทำตอนที่ผมเพาะปลานะครับวันที่เพาะปลาเลยนะครับก็เริ่มทำเดี๋ยว จะ พยายามนะครับให้ดูนะครับ นี่ครับ ที่เป็นฝ้าๆนะครับเป็นเป็นพารามิเซี่ยมนะมันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย เราจะใช้เจ้าตัวสลิงนะครับดูดเอานะครับ ไปให้ปลานะครับสำหรับปลาก็วันนี้มีแค่บ่อเดียวนะครับสำหรับแรกเกิดนะครับ อีกสองบ่อที่เรา ให้ไปแล้วมันมันมันโตแล้วนะครับแล้วก็ลายแดงมันเยอะแล้วนะครับข้างในนะครับ เพื่อนๆจะเอาเป็นน้ำเปล่าเลยก็ได้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นฝ้านะครับ ผมขออนุญาตตั้งก่อนนะครับเพราะว่ามัน ต้องใช้อีกมือหนึ่งดูดนะครับเพื่อนๆ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ อ่ะเอาอย่างนี้เลย เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นนะครับแต่ผมมองเห็นอยู่นะ ผมจะใช้ดูดเอาเลยนะครับ มันจะตัวคล้ายๆเจ้าโรติเฟอร์นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าไม่น่าจะเห็นนะครับ เอาเป็นว่าดูดูในนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เป็นอาหารเปิดปากลูกปลาได้แบบไม่ต้องรอแตกตัวนะครับ มันก็จะกินได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปให้ลูกปลานะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบ่อ แรกเกิดนะครับ เปิดแค่ครึ่งเดียวพอ นี่ครับ ตัวปลาก็จะอยู่ตามขอบๆนะครับเยอะนะครับ คอกนี้ติดเยอะอยู่นะครับเนี่ยเป็น หูช้างลาเวนเดอร์นะครับนี่ครับขาวๆใช่หมดเลยนะครับ เนี่ยพ่อปลานะครับนี่นี่พ่อปลา ก็ เราจะบีบให้นะครับเพื่อนๆบีบให้ไปเลยนะครับ เนี่ยพ่อปลาก็จะมาเข้ามาหาเลยนะเพราะว่า เขาก็กลัวอันตรายนะครับมาทำลูกเขานะ นี่ครับ ให้แบบนี้ทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใคร ไม่มีลายแดงนะครับ นี่ นี่นะครับเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับถ้าลักษณะแบบนี้ นี่ครับ เยอะนะครับ คอกนี้ ใช้เวลาเพาะอยู่นานนะครับสำหรับปลาคอกนี้ เทียบปลาไว้ ห้าวันนะครับปล่อยรัดอีก สามสี่ วันนะครับ เกือบสัปดาห์นะครับค่อย ค่อยค่อยได้ไข่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ วันนี้ก็ยุ่งๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไปส่งปลามานะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นอีกนะครับเพื่อนๆเราก็ทำไว้ตลอดเลยนะครับเพราะว่า ถ้า สารอาหารมันหมดเราก็ไปเอาใบผักบุ้งนะครับมาขยี้ใส่อีกนะครับ นี่ถ้าส่องแบบนี้ไม่เห็นเลยนะครับ น้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับออกสีแดงหน่อยนะครับ ครับก็ทดลองทำดูนะครับของผมมันใช้น้ำแค่สองลิตรนะครับใบผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งอะไรก็ได้นะครับสองใบนะครับนมสักสองถึงห้าหยดนะครับแล้วก็ อี เอ็ม สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำใช้เป็นน้ำอะไรก็ได้นะครับก็อยากให้มันมีคลอรีนนะครับก็ดีที่สุดนะครับ พวกนี้มัน มันมันเร็วต่อพวกสารเคมีพวกสารอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเขา ตัวขนาดเล็กนะครับ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำ บ่อนี้นะครับวิธีการเทลงบ่ออนุบาลนะครับจะใช้บ่อนี้นะครับทำแต่ตอนนี้จะอนุบาลเข้าไปก่อนนะครับ อีกสักห้าวันหกวันหรือว่าสิบวันนะครับเดี๋ยวค่อยรอ คลิปเทลูกปลานะครับแรกเกิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับเริ่มร้อนแล้วนะครับระวังนะครับการเพาะปลา เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีนะครับสำหรับการเพาะปลานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ขอบคุณครับ